เทรนนักเรียนรุ่นที่ 1 แล้วก็ข้อดีของการมี guideline นะครับ หลังจากผมลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงตัวเองในครั้งที่ 3 ของชีวิตนะครับ เมื่อผมใช้เวลา 5 เดือนรูปร่างผมเริ่มเปลี่ยนนะครับ ผมก็มาเปิดเทรนฟรีให้น้องๆใน Facebook นะครับ ก็เรามาดูกันครับว่าก็คือน้องคนไหนครับที่เทรนกับผมแล้วก็คือเห็นนะครับความเปลี่ยนแปลงของร่างกายมากนะครับ มีทั้งหมด 4 คนนะครับ เรามาดูกันครับว่าน้องคนแรกนะครับ น้องคนแรกคนที่เป็นเพื่อนผมประมาณ 2-3 ปีที่แล้วนะครับ จะรู้ดีครับ ผมเทรนกันให้เห็นจริงๆนะครับ น้องเขาเป็นคนประเทศลาวครับ ใช้เวลา 3 เดือนนะครับ รูปร่างเขาก็คือเริ่มเปลี่ยนนะครับเนี่ยครับ มีหน้าอกซิกแพคก็เริ่มลางๆนะครับ ก็น้องคนที่2นะครับเขาเป็นเพื่อน Facebook กับผมเหมือนกัน น้องเขาร่างกายเขาจะเป็น skinny fat ผอมลงพุงนะครับ ก็ร่างกายเขาจะไวต่ออินซูลินนะครับ นี่แค่ฝึกพื้นฐานแค่ 2 เดือนนะครับ ยังเห็นซิกแพคลางๆเลยครับ ซึ่งน้องคนที่3นะครับเขาก็เป็นเพื่อนกับ Facebook เลยผมครับ น้องเขาใช้เวลาประมาณ 5 ไม่เกิน 6 เดือนนะครับ ก็เริ่มที่จะเห็นซิกแพคลางๆนะครับ นี่ครับ ผมจะมีวิธีการฝึกยังไงที่บ้านนะครับ ซึ่งผมบอกเลยว่า นี่ก็คือน้องคนที่4นะครับ ก็แค่ตัดน้ำตาลนะครับ ประมาณ 2 อาทิตย์นะครับ ก็คือเริ่มเห็นซิกแพคลางๆนะครับ น้องเขาก็จะเป็นเคส skinny fat ผอมลงพุงเหมือนกับน้องคนที่2นะครับไวต่ออินซูลินนะครับ นี่ก็คืออุปกรณ์ครับใช้งบไม่เกิน 4,000 ครับ สามารถมีรูปร่างได้ไม่แพ้คนเข้ายิมบางคนนะผมบอกเลยว่าบางคนเข้ายิมมาหลายปีนะครับ ยังเปลี่ยนแปลงรูปร่างตัวเองไม่ได้นะครับ